สวัสดีครับสรรหาไม่ดู nai phon ครับพบกับในสรรหาไม่ดู nai phon อีกหนึ่ง อี พี นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมคลิปดราม่า เมื่อเมียฝรั่งชาวไทยแอบถ่ายคลิปวิดีโอสาวลาวไฮโซนะครับขับรถหรูข้ามฝั่งมาเที่ยวที่ฝั่งไทยนะครับ สามีชาวฝรั่งก็เดินไปบอก สาวลาวไฮโซที่อยู่บนรถนะครับว่าเขาจะทำอะไรมาดูนะครับ เฮ้ย you open the door open the door เออ open the door เก็บขยะ open the door นะครับผม ฝรั่งเข้าไปบอกสาวลาวที่อยู่ในรถนะครับ open the door คุณมาทิ้งขยะตรงนี้ไม่ได้นะ ที่นี่เป็นประเทศไทย ไม่ใช่ประเทศลาว เก็บให้หมดเลย นะครับผมสาวลาวก็ กุลีกุจอเก็บขยะครับ นะครับรถหรูเลยนะครับปิดทะเบียนด้วยนะครับผม เก็บขยะ โอ้อีดีใช้ไม่ได้เลยนะครับ มาทิ้งขยะที่ฝั่งไทยไม่ได้นะครับฝั่งไทย ก็มีระเบียบ
มาจากไหนก็ไม่รู้กินเสร็จรถ
มีกฎกติกามารยาท
เละ
นะครับ สิ่งแวดล้อมนี่ไม่ได้นะครับจะทำเหมือนประเทศตัวเองไม่ได้นะครับ เออยู ที่นี่มันประเทศไทย ไม่ใช่ประเทศลาวได้อยู่เก็บเก็บเก็บให้หมดนะครับผม นะครับเก็บให้หมดเลยนะครับผม นะครับ นะครับทำอย่างนี้ไม่ได้นะที่นี่เป็นประเทศไทยไม่ใช่ประเทศลาว คุณจะมาทิ้งขยะอย่างนี้ไม่ได้ต้องไปทิ้งถังขยะนะครับ นะยูนะ โอเค thank you นะครับผม นะครับไฮโซลาว นะครับโดนด่าทิ้งขยะไร้มารยาทนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาฟังคอมเมนต์นะครับใน ติ๊กต็อกนี่นะครับว่า มีว่าอย่างไรบ้างนะครับ ขอบคุณฝรั่งคนนี้ที่ไปเตือนสาวลาวที่ทิ้งขยะ ขอบคุณที่รักเมืองไทยค่ะนะครับ น่าจะเป็นความเคยชินของคนลาวที่ทำอยู่ในประเทศตัวเองครับ อายฝรั่งไหมครับแล้วฝรั่งจะมองคนลาว ทั้งประเทศว่าอย่างไรเป็นคนแบบไหนครับ คอมเมนต์อีกท่านหนึ่งก็มาบอกว่าขอบคุณต่างชาติ ที่ท่านท่านนี้นะคะดูแล เหมือนเมืองไทยเป็นบ้านของท่านขอบคุณที่ทำให้เมืองไทยน่าอยู่ค่ะ นะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ความเคยชิน ของคนบางคน เดือนก่อนไปเที่ยวมุกดาหารกำลังนั่งกินลมชมวิวอยู่มีรถจากฝั่งลาวมาจอดสักพักโยนขยะทิ้งข้างทาง เลยตะโกนบอกว่าอย่าโยนแบบนั้นนะ นางคงอายเลยให้ลูกลงมาเก็บเสียดายถ่ายคลิปไม่ทัน คอมเมนต์อีกท่านหนึ่งก็มาบอกว่าขอบพระคุณคุณลุงฝรั่งมากครับ Have a good day ครับทุกๆคนนะครับ อีกท่านหนึ่งมาคอมเมนต์บอกว่าเขาไม่ได้รับการสั่งสอนที่ดี สำหรับคนไทยเราโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่อนุบาล คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการศึกษาสำคัญมากๆ จริงๆนะครับ สำหรับสังคมพวกคอมมิวนิสต์ อยากจะทำอะไรอยากได้อะไรก็ตามใจฉันนะครับผม คอมเมนต์ต่อไปนะครับเอาไปทิ้งบ้านคุณนะ เอาไปให้เต็มที่เลย อย่ามาทำให้บ้านเมืองเราต้องดูแย่นะครับผม บางท่านก็มาคอมเมนต์หนักๆเลยนะครับไม่มีมารยาทตั้งแต่รากเหง้า รวมไปถึงครูบาอาจารย์แม้กระทั่งผู้นำประเทศโอ้แรงครับคนนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับถึงจะด่าแต่ก็ไม่เหมารวมหรอก นะครับภาพมันชัดเจนว่าใครทำอะไรไว้นะครับผม ขอบคุณคุณลุงฝรั่งมากค่ะที่รักประเทศไทยและมีระเบียบวินัยนะครับผมคอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่าขอบคุณคุณฝรั่งถ้าเป็นถ้าเป็นเราเห็นคงไม่กล้าเข้าไปเตือน แต่เขากล้าเยี่ยมมากนะครับ ขอขอบคุณลุงฝรั่งนะครับ นะครับ อยู่แถวๆบ้านคนลาวมาอาศัยทำงานสังเกตว่าเด็กจะทิ้งขยะไม่เป็นที่พ่อแม่ก็ไม่บอกแม้แต่หน้าบ้านผมเองคนลาวต้องปลูกฝังจิตสำนึกอีกนานครับ บางท่านก็จะมาคอมเมนต์ถึงนิสัยคนไทยนะครับว่าต้องทิ้งลงถังขยะครับถ้ายังไม่เห็นถังขยะก็ต้องเก็บไว้ในรถก่อน รอไปจนเจอถังขยะจึงค่อยทิ้งครับอย่ามักง่ายบ้านเมืองจะสกปรกครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับเมื่อมีคนเตือนแล้วเก็บขยะ ก็พอใจแล้วถ้าเป็นประเทศอื่นโดนปรับไปแล้วนะครับผมประเทศอื่นนี่โดนปรับนะครับผมอย่ามาแซงคิวนะถ้ามาเมืองไทยอย่ามาแซงคิวนะครับไม่ว่าจะขึ้นรถไม่ว่าจะต่อคิวซื้อกาแฟซื้อพิซซ่าก็ต้องต่อคิวนะครับจะมาลัดคิวแซงคิวเหมือนอยู่ที่บ้านไม่ได้นะครับที่นี่ประเทศไทยนะครับผม คนลาวค่อยๆฝึก รัฐบาลลาวก็ต้องสอนในโรงเรียนให้จริงจัง ต้องขยันทำสื่อยกย่องคนมีวินัยนะครับผม อีกท่านก็มาคอมเมนต์บอกว่าสังคมไทยทำเป็นตัวอย่างแม้แต่ฝรั่งยังซึมซับวัฒนธรรมของชาติไทยผมไปอังกฤษ ยังเห็นคนเดินสูบบุหรี่แต่ที่ไทย ทำไม่ได้นะครับสังคมไทยจะประณามคุณ นะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ท่านมีความคิดเห็นประการใด อย่าลืมคอมเมนต์ มาพูดคุย ให้ nai phon สรรหามาให้ดู nai phon ฟังด้วยนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ